ครีมแล้วก็เชอแตม Channel แล้วนะคะ คลิปนี้นะคะครีมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำใบขับขี่ฝรั่งเศสฟรีค่ะ <laughs> ขอย้ำอีกทีนะคะว่าฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สงสัยกันไหมคะว่าครีมเนี่ยทำยังไง ถึงได้ทำใบขับขี่ฟรี ต้องติดตามดูนะคะ รวมไปถึงเทคนิคต่างๆด้วยนะคะ ที่ครีมใช้ในการสอบใบขับขี่ผ่านนะคะ ทั้งในภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ ครีมว่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go ขอบอกก่อนนะคะว่าครีมเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีใบขับขี่ที่ไทยเรียบร้อยแล้ว ครีมสามารถขับรถเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์กระปุกได้อยู่แล้วที่ไทยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะนำใบขับขี่ของไทยนะคะ มาเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ของฝรั่งเศสได้ เพราะว่าการใช้ถนนป้ายต่างๆ หรือแม้กระทั่งการจราจรนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตำแหน่งของคนขับอะค่ะ ที่ไทยอะคนขับจะขับทางด้านขวาใช่ไหมคะ ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยคนขับจะขับทางด้านซ้ายค่ะ ครีมมาอยู่ฝรั่งเศสได้ 1 ปีค่ะ แล้วก็ในระหว่าง 1 ปีนั้นน่ะ ครีมก็ได้เรียน A1 แล้วก็จบ A1 ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ครีมก็ไปลงเรียน A2 ค่ะ ในระหว่างที่ครีมกำลังเรียน A2 อยู่นั้น ครีมก็ไปขอให้ Pôle emploi เนี่ยค่ะ เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ครีมค่ะ เดี๋ยวครีมขอเล่าย้อนหลังไปนิดนึงนะคะ ในระหว่าง 1 ปีนะคะ ที่ครีมเรียน A1 แล้วอะก็คือครีมอะได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติว่าครีมเรียน A1 ไปแล้วเนี่ย ต่อไปครีมจะทำอะไร ต่อไปอ่ะครีมก็คืออยากจะทำใบขับขี่ใช่ไหมคะ ครีมก็เลยหาข้อมูลต่างๆ นานาเลยนะคะ เพื่ออยากจะรู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนบ้างที่สามารถช่วยเหลือเราเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำใบขับขี่ได้ เอาจริงๆนะคะก็คือสำหรับครีมนะครีมว่ามันแพงมากเลยนะคะ ไอ้ค่าใช้จ่ายในการทำใบขับขี่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือแบบโหทำไมแพงจัง จะมีหน่วยงานไหนบ้างไหมน้าที่สามารถที่แบบมาจ่ายครึ่งหนึ่งให้เรา 30% 20% อะไรประมาณเนี้ยก็พยายาม search หาข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปเจอหน่วยงานหนึ่งค่ะ ก็คือ Pôle emploi นี่แหละ ที่เรามีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้เขาเนี่ยเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เราได้ ไปเลยค่ะ <laughs> ครีมก็กำลังเรียน A2 อยู่ใช่ไหมคะ ครีมก็ไปทำเรื่องขอให้ Pôle emploi เนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ ก็ไปติดต่อ นัดสัมภาษณ์ยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ จนวันที่ครีมเรียน A2 เสร็จ สรุปว่าเรื่องที่ครีมไปขอ Pôle emploi ให้จ่ายค่าใช้จ่ายให้เนี่ย ก็ผ่านค่ะ คือแบบดีใจมาก สรุปว่าครีมอะทำใบขับขี่ในระดับภาษา A2 ค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย ดีใจมากๆนะคะ เอาจริงๆนะคะที่ครีมมาทำคลิปเนี้ย เพราะอยากจะมาแชร์ข้อมูลนะคะว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสามารถขอให้Pôle emploi เป็นคนจ่ายเงินแทนเราได้ค่ะ เพราะว่าจะมีพี่ๆหลายคนเลยนะคะ ทักครีมเข้ามาว่าน้องครีมจริงเหรอที่Pôle emploi จะเป็นคนจ่ายเงินให้เราอะ ไม่ใช่ว่าน้องครีมเข้าใจผิดไปนะ ประมาณแบบPôle emploi ส่งเราไปเรียนในคลาสคลาสหนึ่งเหมือนเรียนโค้ดอะไรประมาณเนี้ยนั่นน่ะแน่นอนว่าฟรีอยู่แล้ว ครีมว่าไม่ใช่ค่ะ ครีมไม่ได้ขอให้Pôle emploi เนี่ยส่งครีมไปเรียนฟรี แต่ครีมไปขอให้Pôle emploi เนี่ยจ่ายเงินให้กับครีมในการทำใบขับขี่ไอ้การ์ดใบเนี้ยที่ครีมได้มาไอ้การ์ดใบเนี้ยคือครีมไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลย คือPôle emploi เป็นคนจ่ายให้ครีมทั้งหมด ครีมก็อธิบายพี่เขาไป ครีมก็เลยมาฉุกคิดเฮ้ยยังมีพี่ๆหลายคนนะที่ยังไม่ได้รู้ข้อมูลเนี้ยค่ะ ครีมก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครีมขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในตอนที่ครีมจบ R2 อ่ะ เชื่อไหมคะว่าครีมอ่ะไม่ได้อะไรเลยนะ สมองของครีมเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์อ่ะ คือครีมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเออ นี่ครีมจบ R2 มาได้ยังไง ก็คือยังงงเหมือนกัน น่าจะแบบดวงดีโชคช่วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่านับ1ถึง50อ่ะครีมยังไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่1ถึง30อ่ะครีมยังนับไม่ได้เลย <laughs> คิดดูค่ะ แล้วก็เรื่องของ verbe อ่ะก็คือ verbe aller avoir verbe être ค่ะ ครีมยังใช้มั่วนะคะ ยังผัน verbe ไม่ถูกเลย เพราะว่าครีมเนี่ยในชีวิตเนี้ยครีมไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมาเลยนะคะ ก็คือไม่เคยสนใจไม่เคยผ่านหูผ่านตาเลย ครีมอะมาอยู่ฝรั่งเศสมาเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสที่นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่ A B C D เลย เริ่มต้นตั้งแต่ที่นี่เลย เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าคิดว่าระดับภาษาของตัวเองเนี่ย A R A เดิมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะคะ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเนาะ ถ้าเราตั้งใจทำ เราตั้งใจฝึกฝน เราก็สามารถทำมันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำใบขับขี่จริงๆ อย่าเอาเรื่องระดับภาษามาวัดตัวเองนะคะ อย่ามาดูถูกตัวเองก่อน ลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ฝึกฝนกันได้ค่ะ เอาละค่ะ ก็พูดอ้อมกันไปสักไกลเลยนะคะ มาค่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ ลืม อ่ะ <laughs> จบ A2 ค่ะ แล้วก็Pôle emploi อนุมัติเนาะ ทีนี้Pôle emploi เขาก็ให้ครีมไปหาโรงเรียนใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ที่ราคาต่ำที่สุดนะคะ ไม่เอาที่ราคาแพงเนาะ ครีมก็ไปหาโรงเรียนใกล้บ้านนะคะ ก็จะมี2ที่เนาะ ก็คุยเรื่องราคากันนู่นนี่นั่น ก็ได้โรงเรียนที่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ แล้วก็ราคาต่ำที่สุด ก็คือ ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดแล้ว 1,200 ยูโรนะคะ รวมทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะ แล้วครีมก็ไปแจ้ง Pôle emploi นะคะ ว่าครีมน่ะได้โรงเรียนแล้วนะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดต่างๆค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยโรงเรียนกับ Pôle emploi เขาก็จะ connect กันเอง ติดต่อกันเองค่ะ แล้วโรงเรียนเนี่ยเขาก็นัดครีมไปคุยนะคะ นัดไปสัมภาษณ์ นัดไปคุยรายละเอียดต่างๆ ถามกับครีมว่าครีมเนี่ยขับรถเป็นไหม ขับเกียร์ออโต้หรือว่าขับเกียร์ธรรมดา แล้วที่ไทยเนี่ยครีมมีใบขับขี่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายของวันนั้นน่ะ ครีมก็ได้ไป test ขับรถกับครูสอนขับรถเลย ไป test ขับรถเพื่อดูว่าครีมจะได้กี่ชั่วโมงนะคะ สรุปว่าก็ได้ไป test ขับรถนะคะ ก็ได้มา 10 ชั่วโมงค่ะ แล้วทีนี้นะคะ โรงเรียนเขาก็ให้หนังสือเล่มนี้มาค่ะ เป็นหนังสือเล่มเล็กๆเนาะ โค้ชบีค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนการจราจรต่างๆนะคะ รวมไปถึงป้ายต่างๆด้วยในนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ จะมีครบทุกอย่างเลย จะมีทั้งเป็นข้อมูลความรู้แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดให้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเว็บไซต์อะค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้เราเข้าไปฝึกทำข้อสอบ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาก็ได้สมัครอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โรงเรียนเขาก็จะให้ password แล้วก็ username มาเสร็จสรรพเลย เราก็ได้ password ได้ username มา เราก็สามารถที่จะนำ password username นี้เข้าไป login ใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ มันเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนเนาะ ซึ่งมันมีข้อมูลความรู้มากกว่าในหนังสือเล่มนี้ที่ให้มาอีกนะคะ คือมีเยอะมาก แล้วก็ให้ฝึกทำข้อสอบฝึกทำซีรีส์ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งข้อสอบที่แบบเหมือนข้อสอบจริงอะค่ะ ก็มีประมาณ 10 กว่า test อะคือเยอะเยอะมากจริงๆ แล้วก็ข้อสอบทั่วไปนะคะ มีประมาณที่ครีมนับได้น่าจะประมาณเกือบ 40,000 กว่าข้ออะค่ะ ที่ครีมคิดว่าน่าจะ 40,000 กว่าข้อนะคะ ซึ่งแบบฝึกทำกันเหนื่อยเลยค่ะ <laughs> และเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถได้จันทร์ถึงศุกร์วันละ 1 ชั่วโมงนะคะ ไปเรียนในที่นี้ก็หมายถึงไปฝึกทำซีรีส์ไปฝึกทำข้อสอบนั่นแหละค่ะ กับอาจารย์ แต่ถ้าข้อไหนที่เราผิด ข้อไหนที่เราไม่ได้ ข้อไหนที่เราสงสัยเนี่ย เราก็สามารถที่จะถามอาจารย์ตรงนั้นได้เลย แล้วทีนี้นะคะทุกคน พอครีมได้ทุกอย่างมาหมดแล้ว ได้หนังสือมาแล้ว ได้เว็บไซต์มาแล้วนะคะ ครีมก็วางทิ้งไว้เลยค่ะ เป็นเวลา 4 เดือนเต็มๆ <laughs> ครีมไม่เปิดดูเลยนะคะ ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่คิดที่จะไปเปิดหนังสือ หรือว่าจะเข้าไปลอง test ทำข้อสอบแบบฝึกหัดในเว็บไซต์ไม่อยู่ในหัวเลยค่ะตอนนั้น เพราะว่าในตอนนั้นอะครีมก็ทำงานอยู่ด้วย มันเหนื่อยมากๆ มันก็เลยแบบไม่มีเวลาไม่มีอารมณ์ ครีมก็เลยไม่สนใจ ทีนี้นะคะมันก็มีเวลาเหลืออยู่แค่ 3 เดือนค่ะ อันนี้มันเป็นเงื่อนไขของ Pôle emploi นะคะ ว่าครีมเนี่ยจะต้องผ่านโค้ดภายในเวลา 7 เดือน ใน 7 เดือนเนี้ยครีมก็ต้องผ่านโค้ดเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วทีนี้ครีมก็ไม่มีเวลาใช่ไหมคะ ครีมทิ้ง 4 เดือนไปเลย 4 เดือนเต็มครีมทิ้งไปเลยค่ะ ทีนี้เหลือเวลาอยู่แค่ 3 เดือน ทีนี้ก็เริ่มเครียดแล้วไงคะ เพราะว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วอะ แล้วตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แล้วเหลือเวลาแค่ 3 เดือนที่เราต้องสอบผ่านโค้ดแล้ว ทีนี้ก็กลุ้มใจค่ะ เครียดค่ะ แต่ว่าพอดีมันไปตรงกับตอนที่ครีมอะหมดสัญญาทำงานพอดีเลยค่ะ ครีมก็เลยไม่ต้องทำงานแล้ว ก็เลยได้เวลา 3 เดือนเต็มเนี้ยมาฝึกฝนตัวเองในการทำใบขับขี่นะคะ ครีมก็เริ่มฝึกฝนตัวเองนะคะ ทุกคนตอนที่ครีมเปิดหนังสือหน้าแรกอะค่ะ คือแบบไม่เข้าใจอะไรเลยนะ ไม่เข้าใจสักคำเดียว อ๋อไม่สิ เข้าใจคำว่า la voiture ที่แปลว่ารถยนต์ เข้าใจแค่คำนี้คำเดียว คำอื่นครีมไม่เข้าใจเลยนะคะ ทีนี้ครีมก็แบบเริ่มกลุ้มใจเลยนะว่าเฮ้ย เสียดายเวลาที่ทิ้งไป 4 เดือนอะน่าจะแบบเปิดมาอ่านนิดหน่อยเพื่อจำคำศัพท์อะทีนี้ก็ไม่เป็นไรตั้งสตินะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเทคนิคของครีมเลยนะคะ เป็นสูตรเร่งด่วนด้วยนะคะเผื่อใครที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เนาะคืออาทิตย์แรกอะค่ะ ครีมก็เปิดหนังสือมา ครีมเปิดหนังสือมาทีละหน้าเลยนะคะ และครีมก็จดคำศัพท์ ครีมเอาคำศัพท์ไปแปล เหมือนกับว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ครีมก็จดไว้คำศัพท์นี้แปลว่าอะไร ครีมก็จดไว้ จดใส่สมุดไว้นะคะคำศัพท์ไหนที่ครีมจำไม่ได้นะคะ ครีมอะก็จะมาเขียนใส่ไว้บอร์ดอันนี้ค่ะ ไว้บอร์ดของครีมก็คือสามารถเขียนได้ลบได้เนาะ เขียนจนกว่าจะจำได้ค่ะทุกคนคำศัพท์นั้นน่ะ เขียนจนกว่าตัวเองจะจำได้บางทีอะศัพท์บางศัพท์อะครีมเขียนเป็น 50 รอบอะครีมทำแบบนี้เป็นเวลา 1 อาทิตย์ค่ะทุกคน แล้วอาทิตย์ที่ 2 เนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้น อาทิตย์ที่ 3 มันก็เริ่มรู้ศัพท์มากขึ้น พออาทิตย์ที่ 4 คือแบบคล่องแล้วค่ะ พอเข้าอาทิตย์ที่ 4อะค่ะ ครีมก็เริ่มไปลองทำซีรีส์นะคะทุกคน ลองเข้าไปลองทำดูนะ ครั้งแรกที่ครีมทำซีรีส์อะครีมได้25 คะแนนเองนะคะ แต่ตอนนั้นนะคือแบบก็ภูมิใจนิดหน่อยนะคะ ว่าเฮ้ยฉันได้ตั้ง 25 คะแนนเนี่ยต่อให้ดูว่ามันจะไม่ผ่านเกณฑ์ก็เหอะแต่แบบแอบภูมิใจเล็ก ๆ เพราะว่าเราอะสามารถที่จะเข้าใจคำถามแล้วก็ตอบคำถามได้ สามารถที่จะเข้าใจได้อะเข้าใจศัพท์เข้าใจความหมายได้เลยประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะทุกคนข้อสอบในซีรีส์อ่ะมันก็จะมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมามากมายเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ ใช้เทคนิคเดิมเลยก็คือ จดและแปลความหมายและทีนี้ก็คัดค่ะ คัดจนกว่าตัวเองจะจำได้ สรุปว่าเป็นเวลา 3 เดือนเต็มค่ะทุกคนที่ครีมฝึกฝนตัวเองในการทำข้อสอบใบขับขี่นะคะ โดยที่ครีมไป auto-école ไปโรงเรียนสอนขับรถไม่บ่อยนะคะ ที่ครีมจำได้น่าจะไม่เกิน 5 ครั้งนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าครีมขี้เกียจเนาะ ขี้เกียจไป ก็เลยฝึกฝนตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ ทุกคนเชื่อไหม ครีมใช้เวลา 8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ ต่อวันในการฝึกฝนตัวเองอะ เพราะว่าเราเหลือเวลาไม่เยอะแล้วใช่ไหมคะ ที่เราต้องไปสอบ ข้อสอบที่ครีมฝึกทำที่ครีมนับได้นะคะ ประมาณ 60,000 ข้อทุกคน 60,000 ข้อ คือแบบเยอะมากอะ และใน 60,000 ข้อเนี่ย ครีมอะฝึกทำไม่ต่ำกว่าอย่างน้อย 3 ครั้งอะทุกคน บางซีรีส์อะบางข้อสอบบางชุดอะครีมฝึกทำแบบ 5-6 ครั้งอะทุกคน คิดดู ครีมทรหดแค่ไหน คือแบบโอ้โห เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นคือความรู้สึกคือแบบครีมวิ่งไป ที่ห้องน้ำอะเพื่อที่จะอ้วกอะเพราะว่ามันขึ้นมาถึงคอเลยค่ะทุกคนความเครียดนู่นนี่นั่นแรงกดดันอะทำให้ครีมต้องแบบ มันมีอาการอยากจะอ้วกอะทุกคน แล้วทีนี้นะคะทุกคนมันก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะทำให้ครีมเนี่ยได้เวลาเพิ่มมาอีก 1 เดือนในการสอบผ่านโค้ดนะคะ ครีมก็เลยใช้ 1 เดือนนี้ค่ะ ไปตะลุยสอบเลยค่ะ คือ ครีมไปสอบอาทิตย์แรกใช่ไหมคะ ครีมไม่ผ่าน ครีมจำได้ว่าครีมได้ 33 คะแนน อาทิตย์ต่อไปนะคะ ครีมก็ไปอีก ครีมไปติดต่อกัน ครีมไปติดต่อกันแบบไปบ่อยๆๆๆๆๆเลยค่ะใน 1 เดือนนี้สรุปนะคะทุกคน ครีมสอบครั้งที่ 6 ค่ะ ครีมถึงจะผ่าน ครั้งที่ 1 ไม่ผ่าน ครั้งที่ 2 ไม่ผ่าน ครั้งที่ 3 ไม่ผ่าน ครั้งที่ 4 ไม่ผ่าน ครั้งที่ 5 ไม่ผ่าน ในใจคิดว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ แต่ฉันจะต้องผ่าน สุดท้ายครั้งที่ 6 ผ่านค่ะ และที่สำคัญที่มันน่าเจ็บใจอ่ะ ครีมก็แบบสอบตกในหัวข้อเดิมๆอะค่ะ เพราะคิดว่าไอ้ข้อที่ฉันคิดว่าถูกอะมันผิด สรุปว่าครีมอะก็ต้องกลับไปถามครูที่โรงเรียนสอนขับรถนะคะ ว่าทำไมครีมผิดอะ ทั้งๆที่ครีมคิดว่ามันถูก แล้วอาจารย์เขาก็อธิบายนะคะ ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ย มันผิดนะเว้ย นู่นนี่นั่นค่ะ สรุปว่าผ่านค่ะ เย้ ครั้งที่ 6 สอบผ่านแล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนั้นคือครีมกรี๊ดเลยนะ ครีมกระโดดเลยนะ คือแบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนช็อกอะ เหมือน ชนะกีฬาโอลิมปิกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คือแบบโอ้โห บ้านแทบแตกอะค่ะตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นที่ครีมสอบผ่านโค้ดนะคะ มันก็เป็นช่วงธันวาคม 2019 นะคะ แล้วครีมอ่ะก็จะต้องบินกลับไทยเนาะ ก็กะว่าจะบินกลับไทย แล้วค่อยกลับมาสอบ มาเรียนขับ ไม่ใช่สอบ มาเรียนขับรถกลับโรงเรียนนะคะ แต่ไปติดโควิดอยู่ที่ไทยค่ะ 4 เดือน <laughs> กลับมาฝรั่งเศสไม่ได้ ทีนี้นะคะพอครีมกลับมาฝรั่งเศสเนี่ยครีมก็มาติดต่อขอเรียนขับ 10 ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ คือในใจอ่ะคือแบบลืมไปหมดแล้วนะคะหวั่นใจว่าเรียนแค่ 10 ชั่วโมงเองเหรอแล้วเราก็ไม่เคยขับรถที่ฝรั่งเศสเนาะและการใช้รถ ใช้ถนนมันไม่เหมือนกับบ้านเราอะครีมก็เลยขอเพิ่มเขาก็เลยให้ครีมอีก 9 ชั่วโมง สรุปว่าครีมอะเรียนขับรถ 19 ชั่วโมงนะคะกับคุณครูสอนขับรถ และที่สำคัญนะคะทุกคนเจอครูใจร้ายค่ะ <laughs> แจ็คพอตเลยค่ะให้นึกภาพตามนะคะเป็นตาลุงคนแก่ๆคนหนึ่งนะคะที่พูดจาไม่ดีไม่สนใจไม่แยแสแสดงท่าทางกริยาหน้าตาออกมาคือแบบไม่โอเคเลยอะค่ะครีมเจอครั้งแรกก็คือแบบไม่โอเคแล้วอะแล้วต้องไปเรียนขับรถกับครูคนนี้ค่ะแต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้ไงคะเพราะว่าที่โรงเรียนสอนขับรถมันเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะแล้วก็จะมีแค่2คนเอง และอีกคนนึงเขาก็ไม่ว่างก็ต้องมาเรียนกับครูคนนี้ค่ะเลือกไม่ได้ทีนี้ก็ต้องจำใจเรียนและอีกอย่างนะคะคือพูดเร็วมากๆพูดโคตรเร็วค่ะขนาดคนที่เป็นคนฝรั่งเศสเองอ่ะเขาก็ยังบอกเลยว่าคุณครูคนนี้เขาพูดเร็วมากๆเลยแบบพูดโคตรเร็วจนแบบบางทีอยากจะต่อยหน้าคิดดูขนาดเป็นนักเรียนฝรั่งเศสด้วยกันยังพูดกันขนาดเนี้ยแล้วเราอ่ะเป็น คนต่างชาติอ่ะ แล้วมาพูดเร็วแบบเนี้ยแล้วคิดเหรอว่าเราจะเข้าใจเลยประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้นะคะทุกคนก็กลับมาบ้านกลับมาตั้งสติค่ะคิดว่า ช่างมันเถอะค่ะก็คือจะไปเรียนครูคนนี้แหละแล้วก็จะเก็บแต่ความรู้เท่านั้นอะไรที่เป็นคำด่าอะไรที่แบบแกแสดงสีหน้าท่าทางไม่ดีก็คือปล่อยให้แกบ้าของแกไปก็คือไม่ต้องไปสนใจเอาความนิ่งเอาความสงบไว้ค่ะแล้วก็ไปเรียนกับแกอีกนะคะวันรุ่งขึ้นก็ได้ไปเรียนกับแกอีกแล้วทีนี้ก็ตวาดเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องของป้ายในเรื่องของการใช้ถนนจริงๆครีมก็ยังไม่แม่นใช่ไหมคะบางทีอ่ะไอ้ป้ายห้ามเข้าอ่ะครีมว่าขับไปเฉยแล้วทีนี้แกก็แบบเบรกจนหัวครีมอ่ะเกือบจะชนพวงมาลัยอ่ะแล้วก็คือแบบ แต่ก็ยังไม่รู้ไงคะว่าตัวเองผิดอ่ะ <laughs> เพราะว่าตัวเองไม่ดูป้ายแล้วทีนี้แกก็ถามครีมว่าเข้ามาทำไมเห็นป้ายไหมครีมก็บอกไม่เห็นครีมก็บอกว่าไม่เห็นคือหน้าซื่อหน้าบื้ออย่างเดียวก็คือก็ยังงงอะค่ะว่ามันฉันทำผิดอะไรหรอพอแกถอยหลังกลับไปอ้าวนี่สรุปว่าฉันผิดจริงๆหรอก็ยอมรับความผิดแต่โดยดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าเกียร์อยู่ไทยอะครีมอะชอบขับรถตามอำเภอใจก็คือเข้าเกียร์ตามใจฉันน่ะซึ่งที่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะทุกคนเวลาจะสอบเวลาอยู่กับคุณครูสอนขับรถเนี่ยเขาพูดอะไรให้เชื่อนะคะเพราะนั่นน่ะจะเป็นข้อสอบทั้งหมดเลยเขาจะดูหมดเลยนะคะในการเข้าเกียร์ความเร็วเท่านี้ต้องอยู่เกียร์เท่านี้ความเร็วเท่านี้ต้องอยู่เกียร์เท่าไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แม้กระทั่งตอนที่คุณขับรถไปเจอทางแยกที่มันมีความเสี่ยงอะไรประมาณนี้ทางแยกที่ไม่มีป้ายนะคะเขาก็จะดูแม้กระทั่งขาของเราอะว่าเราเตรียมพร้อมขาของเราไว้ว่าเราอะเอาขาไปไว้จุดไหนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ครูคนนี้ค่ะต่อให้แกโหดจริงๆแต่ครีมอะก็ได้ความรู้จากแกเยอะมากตลอดเวลาเลยนะคะแกจะพูดกับครีมว่า ครีมขับรถแย่มากครีมขับไม่ผ่านหรอกไปสอบไม่ผ่านหรอกอะไรประมาณนี้คือดูถูกครีมไม่มากแต่ครีมก็ไม่สนใจนะคะเอาไอ้แรงตรงนั้นแหละมาเป็นกำลังใจให้ตัวเองเพื่อที่ทำให้ตัวเองผ่านนะคะแล้วมีครั้งหนึ่งนะคะทุกคนแกตวาดใส่ครีมเลยนะคะหูครีมนี่ชาเลยนะคะ และครีมก็หันหน้ากลับไปยิ้มให้แกเฉยคือแบบก็ดูออกใช่ไหมคะต่อให้เราอยู่ในหน้ากากอยู่ในมาสอะแต่ว่าเวลาเรายิ้มตาเราก็หลีใช่ไหมกลับไปแบบยิ้มตาหลีแบบนี้เลยค่ะคือแบบหนูครีมว่าครูอะก็งงแหละว่าครีมหันกลับไปยิ้มให้ทำไมเอาจริงๆนะคะครีมอะไม่เข้าใจที่แกพูด อะไรที่แกพูดมาแล้วครีมไม่เข้าใจอะครีมจะชอบหันกลับไปยิ้มให้แกนะคะก็คือกลบเกลื่อนอะไรประมาณนี้จนบางครั้งอะแกก็เหมือนกับว่า รำคาญเหมือนกับว่ายอมสยบไปเองเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้นะคะทุกคนไอ้ตรงที่แกตวาดไอ้ตรงที่แกด่าไอ้ตรงที่แกจิกครีมน่ะเชื่อไหมว่ามันออกข้อสอบหมดเลย ออกข้อสอบหมดเลยค่ะทุกคนแต่บางวันนะคะทุกคนครีมก็ได้มีโอกาสเรียนกับครูอีกคนนึงครูอีกคนนึงเขาก็จะสบายๆนะคะไม่ค่อยอะไรมากเขาก็บอกว่าครีมโอเคขับรถดีแล้วแหละ ถอยหลังเข้าซองได้นู่นนี่นั่นถือพวงมาลัยแน่นนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วสบายแล้วแหละสอบผ่านแน่อะไรประมาณนี้ค่ะ และแล้วก็มาถึงวันสอบจริงค่ะทุกคนคือเครียดตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆเลยนะคะวันนั้นนะครีมถือว่าโชคดีเลยนะคะเพราะว่าได้คุณครูสอนขับรถที่ใจดีนะคะเป็นคนพาครีมไปสอบค่ะแล้วก็ที่สำคัญได้เจอกับมอนิเตอร์ที่ทั้งหล่อและก็ใจดีแล้วก็อายุน้อยด้วยค่ะ <laughs> นอกเรื่องเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะก่อนที่ครีมจะขึ้นรถนะคะก็คือคิดในใจว่า โอ๊ยตื่นเต้นจังเลยแต่ในใจนะคะคิดว่าฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้และฉันต้องทำได้เท่านั้นค่ะทุกคนพอครีมขึ้นรถไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะครีมก็เลื่อนเก้าอี้เนาะปรับระดับตัวเองที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ปรับกระจกนะคะแล้วก็คาด belt เนาะอันนี้เขาดูหมดเลยนะคะทุกคนห้ามลืมทำเด็ดขาดนะคะมอนิเตอร์ดูหมดเลยนะคะแล้วทีเนี้ยพอครีมเริ่มออกรถใช่ไหมคะคุณครูกับมอนิเตอร์เนี่ยเขาก็เริ่มคุยกันเรื่อง vacances อะไรประมาณนี้ค่ะทำให้ครีมอะลดความเครียดลดความตื่นเต้นลงไปได้เยอะเลยนะคะครีมก็ขับรถไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆตามที่มอนิเตอร์บอกนะคะ จนสอบเสร็จค่ะน่าจะสักประมาณครีมว่าของครีมประมาณไม่ถึง30นาทีนะคะน่าจะประมาณ25นาที ไม่ถึง30นาทีค่ะ25นาทีเนาะ แล้วทีนี้นะคะ ก็รอสักพักหนึ่งคุณครูก็กลับมาบอกว่าครีมสอบผ่านนะอะไรประมาณเนี้ยครีมก็รู้ผลตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ แม้ว่าผลเป็นทางการยังไม่ออกแต่คุณครูก็บอกครีมแล้วว่าครีมสอบผ่านอะไรประมาณนี้ ในใจคือแบบ <laughs> ฉันทำใบขับขี่ได้แล้วคือแบบภูมิใจดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบ โคตรภูมิใจในตัวเองค่ะทุกคน วันนั้นที่ครีมสอบใบขับขี่ผ่านนะคะ ก็คือน่าจะเป็นกรกฎาคม 2020อะค่ะ ก็คืออยู่ฝรั่งเศสครบ 2 ปีพอดีเลย พร้อมกับสอบใบขับขี่ผ่านแล้ว คือดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนแบบมันเป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครีมก็อยากจะฝากบอกพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังทำใบขับขี่หรือว่ายังไม่ทำนะคะ แต่ว่ากำลังคิดจะทำใบขับขี่นะคะว่าเราสามารถที่จะทำใบขับขี่ได้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนที่จะทำมันจริงๆนะคะ และอย่าเพิ่งดูถูกตัวเองก่อนนะคะ ว่าระดับภาษาเราอยู่ที่ระดับ A1 หรือว่า A2 เนี่ยเราไม่สามารถทำใบขับขี่ได้หรอก อย่าเพิ่งคิดแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ลองทำเนาะ แล้วก็สอบพี่ๆที่กำลังทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังสอบไม่ผ่านนะคะ ฝึกฝนอีกนิดนึง ฝึกฝนทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้วพี่ๆก็จะทำได้นะคะ ครีมเชื่อนะคะว่าสักวันหนึ่งอ่ะพี่ๆจะได้ใบขับขี่มาครอบครองค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ